TCEB หรือสสปน ดึงภาคีเปิดงาน จัดงานทั่วไทยภูมิใจช่วยชาติ กระตุ้นเศรษฐกิจทั่วประเทศพร้อมมอบตราสัญลักษณ์เมือง MICECity เจ็ด จังหวัด ชูแพ็กเกจสุดพิเศษสำหรับนักเดินทางกลุ่มประชุมสัมมนาจากโรงแรม สายการบิน และผู้จัดงานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รายนายจิรุต อิสรางกูล ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB เปิดเผยว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เกิดผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจในวงกว้าง รัฐบาลจึงมีนโยบายเร่งผลักดันและส่งเสริมให้เกิดการจัดงานประชุมและนิทรรศการในประเทศเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน สร้างการจ้างงานและการกระจายรายได้ไปยังทุกภูมิภาค ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์การดำเนินงานของ TCEB ที่มุ่งผลักดันอุตสาหกรรม MICE ให้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนผ่านการสร้างความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน จึงเป็นที่มาของการจัดโครงการจัดงานทั่วไทยภูมิใจช่วยชาติขึ้นในครั้งนี้ โดยได้รับเกียรติจากนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมมอบตราสัญลักษณ์เมือง MICECity ให้กับเจ็ดจังหวัดได้แก่ กรุงเทพมหานคร ขอนแก่น เชียงใหม่ นครราชสีมา พัทยา ภูเก็ต และสงขลา โดยเป้าหมายการจัดงานในครั้งนี้ มุ่งหวังที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการ MICE ไทย ดำเนินธุรกิจได้อย่างมั่นใจ สร้างความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ร่วมผลักดันให้เกิดการจัดประชุมและนิทรรศการเป็นวาระแห่งชาติ ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ภายหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตลอดจนให้ความรู้กับผู้ประกอบการ ถึงแนวทางการจัดงาน MICE อย่างปลอดภัย กระตุ้นให้เกิดการจัดงานทั่วประเทศ ส่งเสริมเศรษฐกิจโดยเร็วที่สุดภายในงานยังมีพิธีมอบเกียรติบัตรแสดงความขอบคุณ เพื่อเป็นเกียรติแก่หน่วยงานที่ประกาศเจตนารมณ์ร่วมจัดงานทั่วไทยภูมิใจช่วยชาติ โดยยืนยันจัดงานไม่ต่ำกว่า สิบ งานต่อหนึ่งบริษัทภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และใช้แพ็กเกจประชุมเมืองไทยปลอดภัยกว่า ซึ่งมีรายนามบริษัททั้งสิ้น ห้า หน่วยงานได้แก่ บริษัทโตโยต้าแก่นนครจำกัด หอการค้าจังหวัดขอนแก่น โรงแรมเดอะเปียโนรีสอร์ทเขาใหญ่มิวสิคอลรีสอร์ท บริษัทอินเตอร์ลิงก์คอมมิวนิเคชั่นจำกัดมหาชน และโรงแรมบุรีศรีภูบูติกโฮเทล สำหรับกิจกรรมเด่นภายในงานในครั้งนี้คือกิจกรรม MICE Mart เป็นเวทีเจรจาซื้อขายธุรกิจการจัดงาน MICE ระหว่างผู้ขายจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ รายจากผู้ประกอบการโรงแรม สายการบิน บริษัทจัดงานจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ และผู้ซื้อจำนวนไม่ต่ำกว่า สามร้อย ราย จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมใจจัดงานในประเทศอย่างพร้อมเพรียง รวมถึงมีการเปิดตัว เจ็ด แพ็กเกจพิเศษ เพื่อสนับสนุนการจัดงาน MICE และดึงดูดนักเดินทาง MICE ทั้งชาวไทยและต่างชาติ ทั้งตลาดภายในและต่างประเทศโดยมีแพ็กเกจดังนี้ สำหรับตลาดในประเทศจัดให้มี สาม แพ็กเกจได้แก่ หนึ่ง ประชุมเมืองไทยปลอดภัยกว่า แพ็กเกจสำหรับการจัดประชุมและเดินทางเพื่อเป็นรางวัลในประเทศ โดยหากมีการจัดประชุมที่มีผู้เข้าร่วมงานกว่า สามสิบ คนขึ้นไป ระยะเวลา สอง วัน หนึ่ง คืน และต้องเป็นนอกพื้นที่ รวมถึงต้องมีการเยี่ยมชมชุมชน จะได้รับเงินสนับสนุน สามหมื่น บาท หากมีการจัดงานวันเดียวเกิน แปด ชั่วโมงที่นอกสถานที่เหมือนกัน ก็จะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สอง ประชุมเมืองไทยร่วมใจขับเคลื่อนชาติ แพ็กเกจสำหรับการจัดประชุมภายในประเทศ สาม งานแสดงสินค้าในประเทศนำเศรษฐกิจไทยไปไกลกว่า แพ็กเกจสำหรับการจัดแสดงสินค้าภายในประเทศ จุดเด่นสำคัญของแพ็กเกจพิเศษตลาดในประเทศคือ สนับสนุนและกระตุ้นให้องค์กรและหน่วยงานจัดกิจกรรมนอกสถานที่ การใช้บริการที่พักที่มีมาตรฐานและถูกกฎหมาย โดยส่งเสริมการจัดงานหรือกิจกรรม MICE ที่กระจายรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจแก่จังหวัดและภูมิภาค หรืองานที่ผลักดันให้เกิดการสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจ เช่น การจัดกิจกรรมเจรจาธุรกิจภายในงาน รวมถึงการจัดงานที่ส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์เด่นของพื้นที่ สอดคล้องตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจของพื้นที่จัดงานนั้นๆ ด้านตลาดต่างประเทศ สนับสนุนการจัดงานให้กับ สี่ กลุ่มตลาดประกอบไปด้วย หนึ่ง Ease Up แพ็กเกจสำหรับการจัดประชุมและการเดินทางเพื่อเป็นรางวัลนานาชาติ สอง Convent Plus แพ็กเกจการจัดประชุมนานาชาติ สาม Re-Energizing แพ็กเกจการจัดงานแสดงสินค้านานาชาติ สี่ Thailand Power Up แพ็กเกจสนับสนุนการจัดงานเมกะอีเวนต์และเทศกาลนานาชาติ แพ็กเกจตลาดต่างประเทศ มีจุดดึงดูดสำคัญคือ สนับสนุนงานครอบคลุมทุกรูปแบบ ทั้งการจัดงานในรูปแบบปกติ การจัดงานรูปแบบปกติร่วมกับออนไลน์ และการจัดงานแบบออนไลน์ มุ่งทำการตลาดล่วงหน้า เน้นการรักษางานเดิมที่เคยจัดอยู่ ให้ยังคงจัดในประเทศไทย รวมถึงการดึงงานใหม่ให้กระจายไปยังเมือง MICECity และเมือง MICE ที่มีศักยภาพ พร้อมวางแผนสนับสนุนการนำเสนอบริการเพื่อชูอัตลักษณ์ไทย ตั้งแต่การต้อนรับจากสนามบิน รวมถึงการจัดโปรแกรม MICE ในท้องถิ่นและชุมชน ที่เป็นเอกลักษณ์และสร้างความแตกต่าง ซึ่งเป็นมาตรการเชิงรุกที่ประเทศไทยหวังดึงดูดลูกค้าต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ไปจนสถานการณ์เอื้ออำนวยแก่การเดินทางระหว่างประเทศในอนาคตอีกด้วย
การเกษตรนี้ยังไม่มี ปีหน้าครับเราสามารถเป็นเป็นเป็น แล้วเราติดเอาหน้าเราตีกรอบ เวลาเวลเลย